ใช่ไงทำไม
ไม่ให้เกียรติแม่ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวแม่มาปล่อยสัตว์เลย
โอ้ย
โอ้ยเสียใจ เอาสวยมาก มาดูประตูสวยแล้ว นะ
โอ้โห อะไรขนาดนั้นเนี่ยดู Amazing มากจริงๆ
ว้าวสวยจังเลย
ปิดปิด ระวังรถระวังรถ
โอ้ยอยาก
ฮักแห่งภูพานน้อย
โอ้ยอยากไปทางโน้นได้
สวยไหม สวยไหมจ๊ะ
สวยมากเลย
สวยไหมจ๊ะ
อ๋อเพิ่นเปิดไฟเฉพาะกลางคืนว่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมจ๊ะ
มันไม่ใช่เซอร์ไพรส์นะ
นี่ไง เขากางเต็นท์นอนนี่
แล้วทำไมเราไม่กางนอนอ่ะ
ก็กางสิทำไม
มันก็นอนตัวนี้ก็ได้
ก็นิ้วกลางนี่
นี่นอนตัวนี้ก็ได้
โอ้ยไม่เอา
นอนนี่แหละสิได้จูด
เอา จุดเลยเหรอ
จุดเลย
โอ้ยเฮียอย่าเผาแม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
จุดดินนี่ยอกยอก
เดี๋ยวไม่มีคนปลูกผักให้กิน
แม่จุดดิน
โอ้ย
เฮ้
เข้าไปให้หน่อย
ก็ไป
ไม่ใช่กูจ้างคือผู้อื่นเถอะเว้ย
เอาเจ้าของยางไปก้อนของไง
ไปไปเดินกับแม่
ดูสิเขากางเต็มหมด
เนี่ย
สวย
แม่ดู
มีเต็นท์กลางนอน
เต็มหมดเลยดู
นี่มีหัวใจด้วย
ไหนอะ
นี่ไง
มีคนดูแล
ไม่มีเลย แม่นะ
มีหัวใจ
นี่ไม่เห็น
นี่หัวใจ
กลางวันก็จะมีดนตรีด้วย แต่วันนี้เราไปวัดเราก็เลยไม่ได้มา
เขายาวที่สุดนี่ไงควาย
ไง เอาแขนลงดี
นี่นะ โอ้โห
โอ้ยแต่ว่าเขากางเต็นท์นอนทำไม
ๆโคนส่องลงเบิ่งหนองบัวลำพูไป
โอ้ยอยากกางเต็นท์ด้วย
มา มา มาส่องดูวิวชมวิวตรงนี้
อ้าวบรรยากาศดีจัง
ป้า
ระวังตก
อะไรขนาด
ค่อยๆค่อยๆมา
มันจะอะไรขนาดนั้นอ่ะ มัน beautiful มากเลย
ดูนะครับ อยู่ข้างล่างนะมันจะสวยมาก แต่กล้องคงจะซูมไม่ถึง นี่คือเมืองหนองบัวลำพู
ว้าสวยแท้
สวยมากเลยอ่ะ
สวยไหม
สวยจริงอ่ะ
สวย มีดอกไม้สักช่อก็ดีนะ ไม่มีหรอ
มี
ดอกของขวัญปีใหม่ดอกไม้เมียแหนใหม่ๆเนี่ยซื้อให้วันเกิดปีใหม่ วันสำคัญซื้อให้ทุกวันนี้ไม่ได้สักดอกเลย
ปีนี้ก็มาปล่อยคืนธรรมชาติไง
ปล่อยตัวเองกันเถอะ แน่ใจจะปล่อยลำบ่
<laughs>
แน่ใจ ตอบชัดเจนปล่อยเลยนะ FC เป็นพยานเด้อ
บ่ได้ผูกโซ่เด้
สายัณห์วันรุ่งสายัณห์วันรุ่งปล่อยแล้วไปกันเด้อสนะ
สวยไหมอยู่ข้างล่าง
อู้สวยมากเลย
ยังไง พ่อปล่อยแล้วไปกันเด้อ
อยู่ไหนอ่ะ แม่พวกเราอยู่ไหนอ่ะ
สวยมาก
นี่บรรยากาศ
ดาวบนดิน
ดาวบนดิน ดาวบนเดิน
ดูดาวบนดิน เหลียวมองลงไป
สวยจริงอ่ะ อยากหอดูดาว
อันนี้คือดาวบนดิน
ไม่บน เดิน
นี่จุดชมวิวไม่ต้องเดินไปใกล้นะลูก
ถ้าตกลงไปนี่
ว่าตกลงไปก็ไม่ได้ขึ้นมาละ
ไม่ได้เจอทีดี
ขึ้นไปยังไง
โอ้อย่าขึ้นไปนะ
ดาวบนดิน
อย่านะแม่ แม่ก็ตกลงไปดิ
เอ้าเฮบอกเฮปล่อยแม่
ไม่อย่า
บักยักระวัง มับลงหัน
จบ ชีวิตจบครับ เออระวังนะระวังตก ดาวจะไปถึงไหนเนี่ยฮะ
โอ้มันไกลไปนู่น พอไปไม่ไหว
ไปไม่ไหวก็นั่งตรงนี้
ไปไม่ได้ ไม่ได้ใครจะมาให้พี่หนูน่ะ นายยังไม่เห็นเลย
เออเอิม
สะพานสะพาน
ป้าป๋า
เป็นสะพานชมวิว
ไหนไม่ปล่อย
นั่นไง
ไม่ปล่อยไหม ปล่อยอยู่นั่นบ่แจม หาไม่ปล่อย สิไปหยังหนองอยู่
เฮงไม่ไปเฮง
ต่ำมันอยู่นั่นน่ะ
เป็นไงลูกสวยไหม
สวยมากครับผม
สวยมาก คิงกระเบลไหมวันนี้
จิงกระเบลครับ วันนี้วันที่ 25 ธันวาครับผม ขอให้ทุกคนขอให้มีความสุขนะครับผมขอให้รักกันนะครับ วันนี้วันคริสต์มาสครับผม
คริสต์มาสก็เลยมาเที่ยว
ใช่ครับ
เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ เด้อ